สวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง starhora amulet นะคะ ดาวฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง starhora amulet เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ่อยๆ และฝากกดถูกใจเพจ Facebook ดูดวงกับหมอดาวพยากรณ์ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูดวงแบบส่วนตัวให้ทักแชทมาทางแฟนเพจได้เลยค่ะดวงราศีเมษประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงการงานในเดือนนี้ชาวราศีเมษคนใดที่คิดจะเปลี่ยนงานได้เปลี่ยนงานแน่นอน เพราะงานเดิมที่ทำคุณอาจทำไปก็อึดอัดไม่มีความสุขเลย หรืออาจโดนไล่ออกจากการโดนใส่ร้ายป้ายสี แต่ให้เชื่อมั่นว่าคุณจะได้งานใหม่ที่ดีมั่นคง บางคนก็ได้ตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมก็มีดวงการเงิน เดือนนี้ชาวราศีเมษจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ชอบลงทุน ปกติก็ได้บ้างเสียบ้าง แต่สำหรับเดือนนี้ถือว่าการเงินค่อนข้างดี เจรจาธุรกิจอะไรก็ดูจะราบรื่นไปหมด ดวงความรักชาวราศีเมษรู้สึกว่าอยากจะมุ่งหารักแท้ หาความรักที่ดี หาคนที่ดี มาอยู่เคียงข้างคุณ คุณคิดว่าถ้าเจอคนที่ใช่ คุณเองก็พร้อมปรับตัวในทุกๆด้าน เพื่อให้ความรักยั่งยืนและมีความสุข หลายคนถ้ากำลังเล็งๆใครอยู่ก็อยากจะบอกว่าคุณอาจเจอคนที่ตามหาแล้วนะคะดวงทั่วไปในเดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษบางคนอาจหนักใจที่จะจบความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือแฟนเก่า อันนี้ก็ต้องมองได้หลายแง่ว่า จะตัดสินใจจีบเพื่อนดีไหม แต่ใจหนึ่งก็กลัวว่าจะต้องเสียเพื่อน หรือไม่ก็อยากจะเลิกกับแฟน แต่ไม่รู้จะบอกเลิกดีไหมเดือนนี้ชาวราศีเมษอาจมีเกณฑ์ได้โยกย้ายงานไปทำงานที่ตัวเองรัก แต่อาจจะเครียดไปบ้างเพราะเป็นหัวหน้า คุณอาจจะต้องหมั่นทำบุญสวดมนต์และพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงบ้าง เพื่อให้ตัวเองลดความเครียดลงบ้าง เดือนนี้คุณโชคดีเรื่องการเงินอยู่แล้ว บางทีมีคนยื่นข้อเสนอเรื่องการเงินมาให้ด้วยเสน่หา แต่คุณก็ไม่รับสิ่งที่ชาวราศีเมษควรระวังให้ดีคือเรื่องการเดินทางโดยกระทันหัน เช่นเดินทางด้วยเครื่องบิน ก่อนเดินทางทุกครั้งให้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ หรือให้ระวังเรื่องที่เข้ามาแบบกระทันหันโดยที่คุณเองยังไม่ทันตั้งตัว ฉะนั้นขอให้มีสติให้มากๆ